เอาครับมาฟังเสียงเทอร์โบของม้าขาวครับที่ไปเกาะโบมาใหม่ครับ แม่หอนเอ้าลงมาทำไม ทำไมไม่ขับต่อ อ่าเนี่ยครับ มาดูเจ้าม้าขาวครับโอ้ เออเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว แหมลายไหนก็มาไม่ขึ้นดอกมันเละขนาดนี้แล้ว โอ้โห เอามาครับมาครับเอา มีโค้ดบอกเยอะนะเอาวัยรุ่นบอกวัยรุ่นกัมพูชาบอกเขาหน่อยอ้าวครับเบียดขวาครับ อ้าวไป ปิ้ว โอ้ เอาวัยรุ่นกัมพูชาบอกเขาหน่อย
นี่นี่มาทางนี้นี่ ทางนี้นะ
โอ้ แน่ไม่เชื่อวัยรุ่นกัมพูชา โอ้ แน่ เอาโบคันนี้ด้วยวัยรุ่นกัมพูชาโบคันนี้ด้วยอ่าวางลายให้เขาด้วย แม่ เป็นโคเรเวอร์ต้องวางลายให้เขาด้วย โอ้โอ้ เดี๋ยวเรามาดูเจ้ามะนาวนะครับ เรามาดูเจ้ามะนาวนะครับ ว่าจะไหว ว่าจะอยู่หรือจะไป เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่ครับ
มาทางนี้มาทางนี้
เมื่อกี้เจ้าม้าขาวครับของดัมซิ่งดินด่วนอันนี้ก็มะนาวครับ ของเจ้าดัมซิ่งดินด่วนนะครับผมอ้าว โอ้มันมัน โอ้โอ้ โห อ่า
จันชู ตามสาวหน่อย
กลัวกลัวแต่ลืมวิชาเลยเนาะ
อ่าพอดีจันชูแกอ่า
เขาอยากได้คลิป
เขาอยากมาถ่ายคลิปแล้วก็แกหิวน้ำเพราะว่ามันร้อน
อ๋อเขาหิวน้ำแต่ถ้าเป็นผมนี่หิวทั้งวันนะ <laughs> รับรอง
ว้าย ก็เลยอ่า ก็เลยคนไทยเนี่ยมีน้ำใจครับ
เออ อ๋อใช่แต่
ครับจะช่วย
แล้วน้ำใจกินได้ไหม
เรามาถ่ายคลิปเราก็ต้องช่วยนู่นนั่นนี่
เอาแซวกันไปเล่นๆสนุกสนุกฮ่าฮ่า
ครับผม
เอาไว้กับมิมล้อเล็กนะ
อันนี้ช่องไหนครับนี่
ไหน อ๋อผมช่องชายบ้านนาครับ
โอ้ชายบ้านนาครับ
ครับผม
อ่าอ่าอ่ายกไป